สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพง
สวัสดีค่ะ
สู้ผู้สุคนมาพอกัสสาวพิกุลคนสวยและกระเจใบบัวคนงามได้จ้ามาจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวค่ะ แคบหมูกรอบๆค่ะพี่น้องจ้าตำบักแครอทใส่ปลาแดกใส่บักกอกจ้า อันนี้ก็คะน้าสดๆอันนี้ก็ย่างหมูหอมๆพี่น้อง อันนี้ก็ขนมจีนนะจ้าเจบัวเพิ่นนั่นจะยิบแล้วยิบอีกสาวพิกุลว่าอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวถ่ายคลิปก่อน เลยสิบ่ได้กินดอกอืมอ่ะ
เอ้ ยบ่ได้กินดอกบอดกุน
เมือง
บอดกุนยังบ่ให้หยิบเลยหยิบบ่ได้
ผัก ผักก็ยังคายอยู่ในนี่คือเก่ายังไม่ได้ชิมตำคุงเลยได้พี่บัวหนูว่า
หืม
ซิม
บ่ซิมหรือกิน
เอากินขันกินเอากิน พี่น้องมาเด้อจ้ามาเด้อเขาบ่กินกินแต่ขนมจีนจ้า เมืองนี่แคบหมูกรอบๆพี่น้อง
คันสิเว้าให้ทั้งหมดทั้งมวลก็ อย่างนั้นแหละ
อืมมาเด้อพี่น้องเด้อ อืมแซ่บบ่ แซ่บบ่แซ่บก็แซ่บ อืมห่อใส่ใบผักคะน้าพี่น้องกินแล้วก็ ล่มออกไปในปุดปาดปุดปาด
เว้าพื้นคนบ่ได้ที่ซั่น
อืม
<laughs> ครบอ่ะ What do you want? หืม
หมูมันเย็นแล้ว
เอ้า
อืมแซ่บพี่น้องมาเด้อ น้องมากินข้าว ข้าวก็มีขนมจีนก็มีว่าสิบ่กินข้าวก็โอ้ยอยู่บ่ได้พี่น้อง ขนาดกรอบๆล่างแล้วเด้อจ้าล่างแล้วแซ่บแซ่บ แซ่บอีหลีจ้า
โอ้ย
พอแล้วพี่บัวบ่ต้องมันหลายมันสิหมด มันกินบักหลายหนูเอาให้มันแล้ว อาหารนั่น แล้วก็อันนั้นแนวมันมักกันชีสนะ แซ่บบ่พี่บัว
อืม
เดี๋ยวหนูสิซื้อบักกอก มื้อนี้แหละ แรงหนูสั่งเขา หกหน่วย ประมาณ ร้อยกว่าบาทร้อยห้าสิบบาท
อืม
แพงอะ โอ้โอ้แขนเสือกระดำพุง น้ำพุง กินมือแล้วพี่บัวเอ้ยมันแสบเจ้าหูบ่ พาเจบัวไปเต้นพี่น้อง เจบัวว่าเฮาเจ้าหูบ่ว่าเฮาอายุเท่าไหร่แล้วตัวพาเขาเต้นเฮาเมื่อยว่าซั่น No enough เข้ามา มึงไปอยู่กับพ่อไป
แม่มึงบอกอีนอก
เข้ามา come here you eat a lot เข้ามา come here go see your dad go ลูกเทขนมให้มันอันถุงหนึ่งบักใหญ่พุ่นนะ คลิปเขาเอิ้นหยัง
โอ้ยมันคือตอนใหญ่กว่าเขาวะ
เจ้าตัวหัน
ฟังบ่ทันทอดถ้ามันตอนน้อยๆนึงล่ะ
เอาบอกมันพองนะคะอืม
มันพองขึ้น
กินกินกิน กินมื้อได้ก็แซ่บมื้อนั้นเนาะขนมจีนก็ตำฮุงตำบักอันนี้ นึกว่าตำนี่มันจะแซ่บกว่าตำบักฮุงผลได้มันอันนี้เพราะว่ามันหวานเนาะ
มันกรอบหวาน
อืม เห็นเจ้ากินเมี่ยงปลาเมื่อวานดอกเป็นตาแซ่บค่ะอืมบ่อยเอาบ่อยเอา
แซ่บแซ่บตัว
อืมพี่น้องเมืองขนมจีน เจบัวมาจากเมืองไทยได้นี่จ้ะ ทั้ง ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยนี่ หมูก็อบเองค่ะหมูก็เฮ็ดเองตำมันนี่ก็เฮ็ดเองนะจ๊ะผักก็ไปเก็บเองจ้ะวะเก่งบ่จ๊ะ อืมเอา เผ็ดเกินไปบ่พี่บัวเอ้ย
ฮะ
เผ็ดบ่
บ่ เมื่อนั้นเผ็ดกว่า
โอ้มันน่ะน้ำหูน้ำตาแล้ว
อืม มื้อนี้บ่เผ็ดปานใด เห็นไหม
อืมหน่วยบักกอกพี่น้องซับคุณมากมักกินหน่วยบักกอกด้วยจ้ะอร่อย เพราะว่าเวลาไปกินน้ำนี่หวานจ่อยๆแซ่บ
เดี๋ยวมาฮอด เมืองไทยที่ไทยให้เบิ่ง
ไทยยัง
บักกอก
อืม
อยู่ในตู้เย็นเฮาอัดไว้
เจ้าในช่องฟิตบ่
แม่น
อืมดีแล้ว
อัน เอาไว้เอามาเบิดมันมาบอกยายมันยัดบ่ลง ผู้นั้นก็เอาให้ผู้นี้ก็เอาให้
โอ้ยส่ำนั้นก็ล้นกระเป๋าละ
แต่เมืองนอกบ่เออ ไอ้ผู้เอาอัน ปลาแดกให้นี่ก็เอาให้ตั้งว่า เป็นกิโล
อืม
เก็บมาไว้อีกเขาสั่งมาแต่บ้านนอกอีก
มันนั่นถ้าค่าใดมารอบหน้าเนี่ย เอาปลาร้าเนี่ยมาพี่บัว
อืม ดอกมันบอกให้ซื้อเดี๋ยวเขาสิซื้อมันดอกเท่านะ บอกว่าบอกให้ซื้อของฝากว่าซั่น
แซ่บว่าซั่น เฮากินอาหารเป็นเฮาอยู่เมืองไทยเด้นี่พี่บัว
อืมเอาเหี้ยแล้วเออ
เนาะ แต่ว่าอยู่เมืองไทยบ่ได้กินดอกตำแครอทมันแพงเนาะ
อืม
โลจักบาทฮึ
ยี่สิบห้า
โลนึงก็สิได้บ่จักหัวแล้ว แม่นบ่
หลายอยู่
มา
มันหัวปัญญาเป็นไง
กินตำบักหุ่งซะคัน เจ้าคือบ่ปลูกบักหุ่งกรอบๆไว้หน้าบ้านจักต้นพี่บัวต้นน้อยๆอะ
จ้ะ
คือแล้วเนาะไปเก็บตำนะ กลับไปนี่ก็ไปอะไรเด้อ ไปจัดลอตเตอรี่จักใบหนึ่ง
เอาอย่างนอกบาทนะ
ค่าเทียจะได้สามสิบหกล้านเจ้าก็ซื้อ ที่ตรงข้ามบ้านเจ้าเลยสองล้านปลูกผักเนี่ย
ฟ้าอย่างสองล้านหันมันว่ามันสองล้านเลย
จักล้าน
ใช่เลยสี่ล้าน
มันใหญ่จ้ะ
อืม ไง
อืม สี่ล้านก็เอารถตรงข้ามบ้านเจ้าของ
เออ
แม่นบ่บ่ได้ไปไหนไกลเลย
ก็ที่ขายว่าล่ะพอเห็นเจ้าของเขาจักเกลือ ซั่นจักอยู่ไสเจ้าของ
เจ้าก็ไปยึดเอาขึ้นในข่าวหั่น
ลงทุนปานนั้นวะ หมวดนี้มันที่ออกอย่าง สี่สาม
อืม
มันออกรถทั้ง รถไง
กินได้หลายสิได้ฝัน
อือฮึ ถ้ากินใบอ่อนแหละมันหึน
แม่นบ่
อืม มันกินใบแก่
อืม
มันยังค่อยมัน
อืม
แก่แล้วก็ย่ำบ่ไหวอีกละแค้ว
<laughs> บ่อยากเฒ่าเลย
ที่มันยาก ถือเลขก็ขอให้มันได้เงินเจ้าของคืนนี้นะ
ได้
ก็โอเคแล้ว
จะไปได้รถ
จักแม่นอีหยัง
อืมมึงเจ็บบัวสิกินข้ามใหญ่ๆพี่น้องโอะโอะเลย เอากินเจ็บบัวกินพอนะอาปากครับอ่างกว้าง
พี่เห็นปะ บ่แม่นเลียนแบบผู้ลางคนเด้อ มันเป็นเอง
ฟ้าจริงค่ะ พี่น้องจ้าเดี๋ยวสาวพี่คุณกระเจบใบบัวขออนุญาตไปกินข้าวกันด้วยจ้าจังไดกับพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะเอาสวัสดีพี่น้องครับพี่บัว